มันแน่นอก ยกออก แบกเอาไว้แรงไปใจตลอดแน่นอก ยกออก เมียบางยังไงก็ยิ่งก็ชอบ
หลังจากที่สาวใบเตยสุธีวันครับได้รับการประกันตัวชั่วคราวนะฮะจากคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี นะฮะล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะสาวใบเตยนั้นรับงานคอนเสิร์ตแบบรัวๆเลยสาดความมันแบบสุดๆเลยนะฮะที่งานวันลอยกระทงฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหก็มีพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะแล้วก็คนในพื้นที่นะครับเข้าไปรอต้อนรับสาวใบเตยแล้วก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะฮะจะมันจะสนุกขนาดไหนครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมก่อนหน้านี้แม้จะมีมรสุมดราม่าถาโถมอย่างหนักหน่วงนะครับจากคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี สำหรับสาวใบเตยสุธีวันนะครับที่ล่าสุดศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวในราคา ห้า ล้านบาทนะครับพร้อมติดกำไล EM โดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตและให้มารายงานตัวทุก สามสิบ วันนั่นเองนะครับทั้งนี้ครับหลังจากที่สาวใบเตยนั้นได้รับการประกันตัวชั่วคราวออกมานะครับก็เริ่มรับงานไลฟ์ขายของงานแรกครับหลังจากที่ได้รับอิสรภาพหลังจากที่ติดคุกมานานกว่า หก เดือนนะครับก่อนที่เธอเนี่ยจะร่ำไห้โฮกลางไลฟ์นะฮะเมื่อพูดถึงชีวิตของตัวเองที่ต้องติดคุกนานกว่า หก เดือนยอมรับว่า สาม เดือนแรกเนี่ยเหมือนตายทั้งเป็นเลยมีแค่วิญญาณและคำพูดเพื่อนข้างในที่ปลอบใจฮะซึ่งตัวเธอเองก็คิดถึงลูกมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้มีเวลาได้ดูแลลูกๆและครอบครัวนะครับแต่เธอก็อดทนต่อสู้จนผ่าน หก เดือนอันเลวร้ายมาได้นั่นเองต่อมาครับก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยนะครับเมื่อสาวใบเตย comeback วงการแบบเต็มตัวแล้วฮะหลังจากที่รับงานคอนเสิร์ตงานแรกนะฮะพร้อมจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นทำเอาคนดูเนี่ยซื้อตั๋วแน่นเอียดเลยทีเดียวฮะโดยเป็นการร้องในคอนเสิร์ตที่ร้าน The Soul N Club นะครับ and Restaurant ย่านบางกะปิครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาทั้งนี้ใบเตยมาในชุดเกาะอกสีดำกระโปรงสั้นครับพร้อมรูปร่างที่ผอมเพรียวก่อนจะโชว์ลีลาทั้งร้องทั้งเต้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักอย่างมากเลยครับโดยใบเตยได้โชว์ร้องเพลงเช็คเรตติ้งอันเป็นเพลงของดังของเธอเลยนะฮะแล้วก็ในโลกโซเชียลเนี่ยยังได้มีการแชร์คลิปขณะที่สาวใบเตยฮะกำลังพูดกับแฟนเพลงในงานคอนเสิร์ตดังกล่าวนะครับบอกว่าดีใจที่ทุกคนเนี่ยคิดถึงรวมถึงบอกว่าขอร้องเพลงให้กับสามีดีเจแมนกับชื่อเพลงว่า วันที่ได้คำตอบที่มีท่อนสุดลึกซึ้งนะครับว่าวันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเราวันที่มีแค่เราอยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝันวันนั้นเราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกันยังปลอบใจกันทั้งๆที่ร้องไห้แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไรและสุดท้ายรักไม่เป็นอะไรวันนี้ยิ่งรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้เรานั้นได้คำตอบ
โชคร้ายไปหมดทุกเรื่อง วันนี้มีเพลงหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งเพลงที่ที่เคยเขียนไว้ให้กับสามีนะคะ วันนี้ก็ขอร้องเพลงนี้ให้กับสามีอีกหนึ่งเพลงแล้วกันเนาะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าวันที่ได้คำตอบค่ะ อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกันต้องปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไรและสุดท้ายเราไม่เป็นอะไรวันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ฮะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เธอได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะฮะ ในต่างจังหวัดที่งานลอยกระทงเกาะลอยศรีราชาครับ จังหวัดชลบุรี แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ความเซ็กซี่เอาไว้เหมือนเดิมครับ พร้อมกับแดนเซอร์แบบ full team เลยนะฮะ ท่ามกลางแฟนคลับ และก็ประชาชนในพื้นที่ที่รอให้การต้อนรับนะครับ แม้จะไม่มากดั่งคาดนะฮะ จากปัจจัยหลายประการ ทั้งปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักนะครับ เวทีแสดงอยู่ไกลจากจุดที่เทศบาลเมืองศรีราชากำหนด ให้มีการลอยกระทงบนสะพานสีนะฮะ เป็นแลนด์มาร์คทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับแต่ใบเตยสุธีวันครับยังคงเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีรถแห่ได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะ สาดความมันและก็สนุกสุดเหวี่ยงโดยเฉพาะเพลงยกอกนี่แหละคุณผู้ชม ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับที่รอชมหน้าเวทีนะฮะ โดยหลายคนเลยนะครับ ก็พากันใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะ ไลฟ์สดบ้างแหละ ถ่ายคลิปบ้างแหละนะฮะ ถ่ายภาพนักร้องขวัญใจนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งโอ้โหบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ แล้วก็คลึกครื้นสุดๆเลย แต่จะเป็นอย่างไรครับไปชมในคลิปนี้ได้เลยฮะ
มันแน่นอกยกออกแยกเอาไว้แรงไปไม่ใช่ตลอดแน่นอกยกออกเดี๋ยวจะเมียบางยังไงก็ยิ่งเลือดออก
แต่ถ้าว่างานนี้ครับหลังจากที่มีข่าวการขึ้นคอนเสิร์ตของใบเตยแพร่สะพัดออกไปคุณผู้ชมครับก็มีชาวเน็ตบางส่วนฮะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับบางส่วนก็เข้ามาให้กำลังใจนะแต่บางส่วนเนี่ยก็มองว่าทำไมถึงให้กำลังใจผู้ที่กระทำความผิดและควรจะเห็นใจผู้ที่ถูกโกงมากกว่าหรือเปล่า นี่นะฮะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับทางนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับว่าคดีนี้ศาลจะพิจารณาเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะจบลงอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ